นี้เราจะชวนทุกคนมาทำตำเส้นเล็กหมูยอกันค่ะ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้เลยนะคะ ส่วนเส้นเล็กนะคะ เราจะนำไปลวกในน้ำเดือด แล้วก็นำมาล้างน้ำเย็นนะคะ เส้นจะไม่ติดเป็นก้อนภูมิใจนำเสนอครกมากเลยค่ะ เป็นครกที่ทำจากพลาสติก food grade นะคะ น้ำหนักเบาแต่ใช้งานได้จริงไม่กองแกงเลยค่ะ ตัวสากก็หนักพอดี กังวลเชื้อราด้วยนะคะ ใครสนใจติดตะกร้าไว้ในคลิปแล้วนะคะ มาเริ่มตำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่กระเทียมลงไปก่อน พริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ ความเผ็ดตามชอบเลย แต่ในคลิปเราใส่ไปอย่างละหกเม็ดเลยค่ะ พริกกระเทียมละเอียดดีนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่มะเขือเทศลงไป เราไปซื้อมะเขือเทศลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อมะเขือเทศอะไร แต่ว่าเห็นแม่ค้าส้มตำใช้แบบนี้แล้วน่ากิน เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงค่ะ น้ำปลาร้าวันนี้เราใช้ของแม่บุญล้ำค่ะ เลยเพิ่มความนัวสามช้อนจุกๆ สำหรับความเปรี้ยวนะคะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วยนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาเข้าไปเพิ่มความหอมอีกนิดหน่อย เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว บีบน้ำลงไปเสร็จแล้วก็ใส่เปลือกลงไปด้วย เราก็จะคลุกน้ำส้มตำให้เข้ากันดี ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่เส้นเล็กที่ลวกไว้ลงไปเลยค่ะ ตำให้เส้นเข้ากับเครื่องที่เราปรุงไว้ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่หมูยอลงไปค่ะ ตามใจชอบเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึง จัดจานกันเลย
อืมเสร็จแล้วครับ
เครื่องเคียงวันนี้นอกจากผักสดเราก็จะมีแคบหมูแล้วก็หมูกรอบด้วยค่ะ จัดจานแล้วก็ไปทานกันเลย ตำเส้นเล็กหมูยอมาทานด้วยกันค่ะทุกคน
ฉ่ำๆ หมูกรอบอะ